八的八的。Pad re, pad re.

PTX คันนี้นะครับเป็นตัวนะครับ2,020นะครับนะครับอะไรก็จะมีนะครับชิลหน้านะครับเป็นชิลใส่นะครับชิลซิงนั่นเองนะครับแล้วก็แพนนะครับจะเป็นแพนมงกุดนะครับทรงกลางนะครับคันนี้นะครับเรี่ยมนะครับออกมาได้ไม่ถึงอาทิตย์นะครับแ่งเต็มไปแล้วนะครับแล้วก็จะมีนะครับจานเจาะนะครับ แล้วก็ล้อนะครับเป็นของซูเปอร์เด็กนะครับทองทูโทนนะครับยางนะครับจะเป็นยางของมิชลินนะครับมิชลินนะครับแท้นะครับหน้าหลังนะครับแล้วก็จะมีเบาะนะครับของเอกนาทองนะครับส่วนที่ประเด็นหลักเลยนะครับโช๊คตัวนี้นะครับนะครับเป็นโช๊คตัวใหม่นะครับไวเอตัวใหม่นะครับตัวเลเซอร์นะครับจะเป็นนะครับความยาวนะครับ30มนะครับไม่ใช่3า0นะครับ หรือว่าไม่ใช่350ศูนย์นะครับและส่วนท่อคันนี้นะครับก็จะเป็นท่อของกู่มหาชัยนะครับผมนะครับพาหมกนะครับนี่นะครับคอแซนะครับใครที่จะเอาไปแต่งเป็นแนวทางก็นะครับฝากไปกดติดตามพี่โจด้วยนะครับเพื่อนข่านะครับโจศีโสพลนะครับหรือโจเยันด่านะครับ้าให้พี่โจข่าวตายฟังนะครับความเสี่ยงท่อ้าหมกนะครับ เกี่ยวกท่อก็จะประมาณนี้ช่อเบิ้ลหน่าชโอเคครับอย่ยงประมาณนี้นะครับทุกคนโอเคนะครับฝากติดตามนะครับพี่จอส4สพลด้วยนะครับโอเคนะครับนะครับและส่วนคันนี้นะครับเป็นนะครับ ดีเซนะครับปี2017นะครับคันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีล้อของโยโกนะครับแท้นะครับยางมิชลินหน้าหลังนะครับส่วนจานนะครับจาเปรนจานนิชชินนะครับมุดม่วงนะครับแล้วก็มีแฮนด์ตรงกลางนะครับรามงกุฎนะครับเบาะก็จะเป็นของน็อตนทวัฒนะครับเป็นเบาะที่เขาใส่กันในพัทยานะครับแล้วก็จะมีโช๊กวาเอนะครับแท้นะครับแล้วก็มี บางท่อนะครับการร้อนนะครับคาร์บอนของบอลไฟอะไรเนี่ยแหละแล้วจะเป็นท่อแดงใส่สี่นะครับอันนี้เป็นทรงปกตินะครับเนี่ยครับนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่จะแต่งตามก็เข้ามาดูนะครับสําหรับคนที่ขอรีวิวนะครับเวฟร้อยสิบไอนะครับทันที่ผมนะครับจะจับชาร่แจกงนะครับนี่นะครับชุดสี่นะครับผมจะมีให้สองชุดสี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือเบกเดิมนะครับชุดสีสีเทานะครับนะครับแล้วก็จะมีนะครับล้อนะครับของโยโกนะครับนะครับแล้วก็จานนิชชินนะครับมุดแดนนะครับส่วนท่อนะครับท่อจะเป็นท่อย่นนะครับ ของ TSK นะครับโช๊กนะครับจะเป็นโช๊ก y 1นะครับแท้นะครับนะครับแล้วก็ฝาเบรกนะครับเป็นฝาเบรกเจาะนะครับส่วนดุมสเตอร์นะครับก็เป็นดุมสเตอร์เจาะนะครับคันนี้นะครับเบาะเอกนาทองนะครับแล้วก็จะมีนะครับพัก้านะครับเป็นพักท้าสีน้ำเงินนะครับสเตอร์ที่4 3 0ูนะครับสเตปลูกนะครับเป็นนะครับทาสามโอเพ่นนะครับผม ช่วงล่างของคัสตนะครับจะเป็นคัสิบ125นะครับแปลงใส่เรียบร้อยนะครับโอเคครับมาฟังเสียงเวฟกันนะครับว่าเสียงประมาณไหนนะครับสรับท่อพายุนสำหรับเสียงเวฟนะครับเปิดล็อกเลยเปิดล็อกเลยนะครับเสียงประมาณนี้นะครับมันจะเสียงดังหน่อยนะครับโอเคยวให้พี่โจ้ขี่ให้ดูหนึ่งทีนะครับ ไป <c oughs> ดอครับถ่ายห0 0รนะครับคันนี้แปดิป <c oughs> ดิโอ้แหงกัดแล้วคันนี้ครับโอเคนะครับ สำหรับคนที่ขอมานะครับก็ประมาณนี้นะครับคันนี้นะครับขับโดยพี่โจนะครับถ้าตสามโอเพนนะครับโอเคนะครับยังไงฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับประมาณนี้นะครับคนที่กดติดตามนะครับแล้วคันนี้คันจท้ายนะราคา5 0 0ร้อนะครับผมก็เอาแล้วนะครับผมสภาพเหมือนเดิมนะวิ่งได้นะโอเคทุกคนใารสนใจนลครับรอ รถต้องโหลดห้าร้อยแล้วครับทุกคนคันที่เห็นต้นคลิปที่จะแทะความตรงนี้นนะทุกคนโอเคครับมากดติดตามนะครับเดีใหมากครับทุกคน <laughs> อะไรกันเนี่ย <c oughs> ติดตามต้องโหลดหน่อย ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับเนี่ย